الحمد لله.
สนับสนุนโดย ร้าน muangpla จตุจักร สอง มีนบุรี ศูนย์สอง เก้าหนึ่งแปด เก้าสี่สี่ศูนย์ ร้านหนองจอกอควาเรียม ใกล้สุเหร่าหะยีมีนา หนองจอก ศูนย์สอง เก้าแปดแปด สามศูนย์สี่เจ็ด
มาที่ช่วงสุดท้ายของรายการนะครับในช่วงของท่องไปบนหน้าแผ่นดิน อย่างที่เราทราบกันดีนะครับว่าภูหินร่องกล้าเป็นฐานที่มั่นสำคัญของพรรคคอมมิวนิสต์แห่งประเทศไทยในอดีต ซึ่งในวันนี้ฮะดีอับดุลรอชีด ทุวสินจะพาเราไปทำความรู้จักกับแง่มุมต่างๆของการเป็นฐานที่มั่นของพรรคคอมมิวนิสต์ในสมัยนั้น ชีวิตความเป็นอยู่ของเขาเป็นอย่างไร มีวิวัฒนาการอย่างไรบ้าง ท่านผู้ชมจะพบกับคำตอบทั้งหมดนี้ได้นะครับในช่วงของท่องไปบนหน้าแผ่นดินในวันนี้ขอเชิญรับชมกันได้เลยครับ
أشهد أن لا إله إلا الله وأن محمدا رسول الله.
ท่านผู้ชมครับเมื่อเราเอ่ยถึงอุทยานแห่งชาติภูหินร่องกล้า หลายคนก็มักจะนึกถึงแต่ความสวยงามของสถานที่ท่องเที่ยวธรรมชาติแปลกตา เช่นลานหินแตก ลานหินปุ่ม ผาชูธง แต่สถานที่ท่องเที่ยวของอุทยานแห่งชาติภูหินร่องกล้า ไม่ได้มีแค่นั้นครับ ภูหินร่องกล้ายังมีสถานที่ท่องเที่ยวที่เกี่ยวข้องกับประวัติศาสตร์ประเทศไทยที่หลายคนมักจะหลงลืม ไปดูกันครับว่ารายการท่องไปบนหน้าแผ่นดินวันนี้จะพาไปดูอะไรที่ภูหินร่องกล้า
สลามุอะลัยกุมวะเราะห์มะตุลลอฮิวะบะเราะกาตุฮ์ครับท่านผู้ชมครับวันนี้รายการท่องไปบนหน้าแผ่นดินครับ วันนี้พาท่านผู้ชมทั้งหลายนะครับด้านหลังผมนี้ก็คือ อุทยานแห่งชาติภูหินร่องกล้าครับ วันนี้เราจะไปชมดูนะครับว่าอุทยานแห่งชาติภูหินร่องกล้านะครับแล้วก็บรรยากาศแถวนี้นะครับไปครับไปดูสิครับว่าจะมีอะไรที่น่าสนใจนะครับเชิญครับท่านผู้ชม
قل سيروا في الأرض فانظروا كيف بدأ الخلق ثم الله ينشئ النشأة الآخرة.
ช่วงปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยสิบเอ็ด ถึง สองพันห้าร้อยยี่สิบห้า ภูเขาหินร่องกล้าเคยเป็นฐานที่มั่นใหญ่ในการเผยแพร่ลัทธิคอมมิวนิสต์ เนื่องจากตั้งอยู่กลางเทือกเขาสูงชัน สลับซับซ้อน เป็นป่ารกทึบ ทำให้ยากแก่การที่ฝ่ายทหารของรัฐบาลไทยจะเข้าถึงและเอาชนะ แต่เมื่อการต่อสู้จบสิ้นลง ความขัดแย้งจางหาย ฐานที่มั่นของพรรคคอมมิวนิสต์เหล่านี้ก็ถูกปล่อยทิ้งร้างผุพัง และเพิ่งจะได้รับการฟื้นฟู จนกลายเป็นสถานที่ท่องเที่ยวเมื่อไม่กี่ปีนี้เอง
الرحمن علم القرآن خلق الإنسان
โรงเรียนการเมืองการทหารเป็นจุดหนึ่งที่นักท่องเที่ยวมักจะแวะมาชมครับ จะอยู่ห่างจากที่ทำการอุทยานประมาณ หก กิโลเมตร ในอดีตโรงเรียนการเมืองการทหารเคยเป็นสถานที่สำหรับให้การศึกษาตามแนวทางของลัทธิคอมมิวนิสต์ รวมทั้งฝึกอบรมทางด้านการรบด้วย บริเวณของโรงเรียนก็จะมีบ้านหลังเล็กๆทั้งสิ้น สามสิบเอ็ด หลัง บ้านก็เป็นบ้านคนที่ระบุชื่อเลยว่าเป็นบ้านของสหายชื่ออะไร บ้างก็เป็นบ้านของฝ่ายพลเรือน ฝ่ายพลาธิการ ฝ่ายสื่อสาร และสถานพยาบาล อาจเพราะบรรยากาศที่ดูอึมครึม ทำให้ยังคงสภาพป่ารกทึบหนาแน่นไปด้วยต้นไม้ใหญ่ได้อยู่
ที่เราเราเห็นนี่ก็คือพื้นที่ของ สมัยสมัยก่อนที่ของ คอมมิวนิสต์เขามาอาศัยอยู่ที่นี่เป็นโรงเรียนนะครับอยู่ตรงนี้ ใต้ต้นไม้ใหญ่สูงใหญ่ซึ่งขณะนี้เวลาผ่านไป ผ่านไปเยอะแล้วหลายปีผมว่าหลาย สี่สิบห้าสิบปีแล้ว หรือจะมากกว่านั้นเพราะว่าดูต้นไม้ อย่างเช่นต้นเมเปิลถึงหาดูยากเนี่ย เป็นต้นที่ใหญ่มากเลยในประเทศไทยเนี่ยผมไม่เคยเห็นนะต้นลักษณะต้นเมเปิลต้นขนาดนี้ เนี่ยยังเห็นอยู่ทั่วๆไปเลยว่าใบ เป็นสีเนี่ยสีแดงเนี่ยหล่นอยู่ตามพื้นแล้วก็เป็น เป็นสามแฉกชัดเจนเลย ใบแบบเนี้ย เพราะต้นเหล่านี้จะเป็นต้นไม้ที่ใหญ่แล้วก็ ขึ้น ทางที่ที่มีภูเขาสูงแล้วก็อากาศจะเย็น
الحمد لله الحمد لله الحمد لله.
บริเวณด้านหน้าโรงเรียนการเมืองการทหารจะมีนิทรรศการและคำอธิบายต่างๆเกี่ยวกับพื้นที่บริเวณนี้ นักท่องเที่ยวที่ชอบศึกษาหาความรู้เกี่ยวกับประวัติศาสตร์การเมืองไทย สามารถไปยืนอ่านได้เลยครับ และอีกจุดหนึ่งที่กลายเป็นอนุสาวรีย์ไกลๆในโรงเรียนการเมืองการทหารก็คือรถแทรกเตอร์ครับ
ท่านผู้ชมครับและเบื้องหน้าผมนี้ก็คือ ที่ป้ายนี้เขียนว่าเหยื่อสงคราม แทรกเตอร์ รถแทรกเตอร์คันนี้ก็เป็นของบริษัทบริษัทหนึ่งนะครับที่กำลังทำการสร้างทางอยู่นะครับอันนี้รถแทรกเตอร์คันนี้ได้ถูกผกคยึดมาเมื่อครั้ง ที่สร้างถนนนะครับ ที่อำเภอนครไทย
โรงเรียนการเมืองการทหาร บ้านของเหล่าสหายสมาชิกพรรคคอมมิวนิสต์แห่งประเทศไทย หรือแม้แต่ซากรถแทรกเตอร์ ต่างก็เป็นอดีตที่กลายเป็นประวัติศาสตร์ อดีตหลายๆสิ่งเป็นสิ่งที่ผู้คนอยากลืม ในขณะที่อีกหลายๆอย่างที่ล่วงผ่านไปแล้วนั้น ผู้คนกลับพยายามรื้อฟื้นเพื่อจดจำ บ้างก็ต่อยอดกลายเป็นสถานที่ท่องเที่ยวหรือสินค้า แต่สำหรับผู้ศรัทธานั้น เรื่องราวในอดีตล้วนเป็นสิ่งกระตุ้นให้ได้ตระหนักคิด หลักฐานต่างๆทางประวัติศาสตร์ เป็นสิ่งบอกกล่าวถึงความกรุณาปราณีของอัลลอฮ์และยืนยันในความเป็นเจ้าของพระองค์
كذلك أرسلناك في أمة قد خلت من قبلها أمم قد خلت من قبلها أمم لتتلو عليهم الذي أوحينا إليك لتتلو عليهم الذي أوحينا إليك وهم يكفرون بالرحمن. قل هو ربي لا إله إلا هو عليه توكلت وإليه متاب.
ในทำนองนี้เราได้ส่งเจ้ามายังกลุ่มชนหนึ่ง ซึ่งก่อนหน้านั้นมีกลุ่มชนอื่นได้ล่วงลับไปแล้ว เพื่อเจ้าจะได้บอกกล่าวแก่พวกเขาถึงสิ่งที่เราได้วะฮีแก่เจ้า โดยที่พวกเขาปฏิเสธศรัทธาต่อพระผู้ทรงกรุณาปราณี จงกล่าวเถิด พระองค์คือพระเจ้าของฉัน ไม่มีพระเจ้าอื่นใดนอกจากพระองค์เฉพาะพระองค์เท่านั้นที่ฉันมอบความไว้วางใจ และอย่างพระองค์คือการกลับไปของฉันตรงข้ามโรงเรียนการเมืองการทหารยังมีสถานที่ท่องเที่ยวอีกที่หนึ่งครับ เป็นสถานที่ที่เกี่ยวข้องกับประวัติศาสตร์เช่นเดียวกัน แม้จะซ่อนตัวอยู่ท่ามกลางแมกไม้ แต่ก็ไม่รอดพ้นสายตาของหะยีอับดุลรอชีดทั่วศิลป์ไปได้
แล้วผมได้เดินทางมาตรงนี้ก็มาเห็นป้ายเขียนไว้ว่ากังหันน้ำนะครับ ตอนนี้ว่าที่เขาเขียนไว้กังหันน้ำเนี่ยข้างในเนี่ยมันจะมีอะไรเป็นกังหันน้ำแบบไหน ผมอยากจะพาท่านผู้ชมเข้าไปดูครับ ไปชมกันครับ มันต้องสำคัญแน่เลยครับ ถ้าไม่สำคัญเขาคงไม่ทำเป็นป้ายแล้วก็ให้เราได้เข้าไปดู ไปครับท่านผู้ชม ลองเข้าไปดูครับ
จากปากทางเข้าไม่ลึกมากนะครับ แต่เส้นทางค่อนข้างชัน เดินเข้าไปนิดเดียวก็ถึง น่าเสียดายที่กลับไม่ใช่สถานที่ยอดนิยมสำหรับนักท่องเที่ยวนัก อาจเพราะไม่ได้มีธรรมชาติสวยงามอะไรมากนัก แต่หากคนที่เดินทางเพื่อมาศึกษาประวัติศาสตร์ที่ถูกละเลย รับรองว่างานนี้คุ้มแน่นอนครับ
ใครจะทราบล่ะครับว่าณ ท่ามกลางป่าเขาตรงนี้ นะครับจะมี กังหันเป็นกังหันไม้นะครับ หรือเขาเรียกว่ากังหันน้ำนะครับ มาตั้งอยู่ในท่ามกลาง หุบเขาอันนี้ ซึ่งมี น้ำลำน้ำซึ่งเป็นน้ำตกไหลลงมานะครับ กังหันไม้อันเนี้ย สร้างขึ้นจาก นักศึกษานิสิตนักศึกษา เมื่อตอนสมัยหกตุลาด้วยความที่เป็น นักศึกษา นะครับคณะวิศวกรรมศาสตร์นะครับ ด้วยความเป็นนักศึกษาแล้วก็มีความรู้ในด้านการ ผลิตหรือว่าที่เรียนรู้จากวิศวกรรมนะครับก็ได้นำเอาการที่ เอาไม้นะครับคิดค้นทำเป็นไม้แล้วก็เป็นกังหันขึ้นมาใช้ระบบต่างๆซึ่งมองดูแล้วนี่ไม่ใช่คนธรรมดานะครับนี่ที่จะทำให้ไม้ แล้วก็ทำเป็นกังหัน แล้วก็ด้านบนนี่จะเป็นน้ำนะครับที่ไหลตามราง ไหลตามรางไม้ลงมาแล้วก็มาดัน นะครับใช้น้ำหนักของน้ำเนี่ยดันเอากังหันตัวเนี่ยหมุน
กังหันน้ำนี้ถูกสร้างขึ้นมาประมาณปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยยี่สิบ เป็นการใช้พลังน้ำขับเคลื่อนหมุนแกนกระเดื่องตำข้าวนั่นเอง จึงสามารถพูดได้ว่ากังหันน้ำนี้ ก็คือโรงสีข้าวของผู้ก่อการคอมมิวนิสต์ที่นี่ เพราะสามารถผลิตข้าวหล่อเลี้ยงผู้คนหลายพันคนบนภูหินร่องกล้าได้เลยครับ
ไม้ตัวเนี้ย ไม้ตัวเนี้ยก็ ก็จะเหมือนกับว่าเขามายกตัวนี้ขึ้นใช่ไหมพอหมุนปั๊บตัวนี้ก็จะยกขึ้น นะครับเขาก็สมัยก่อนเขาจะเอาข้าวใส่ข้าวสารข้าวข้าวข้าวเปลือกใส่ลงไป พอไม้ตัวนี้ผ่านขึ้นมาปั๊บมันก็จะตกลงมา ใช่ไหม ข้าวมันก็จะตกมันก็สลับกันแต่ที่เขาคิดเนี่ยเขาเขาคิดในใช้สติปัญญาของมนุษย์ก็ก็เป็นมนุษย์คนหนึ่งที่มีความสามารถ แล้วก็ แทนที่จะสร้างครกเดียวเขาก็สามารถสร้างได้สองคือเท่ากับมีสองอัน
الحمد لله الحمد لله الحمد لله.
ด้านหน้าของผมนี้ก็คือ เป็นสิ่งที่ มนุษย์ประดิษฐ์ขึ้น นะครับ ส่วนสิ่งที่อยู่ถัดไปจาก ผมก็คือ สิ่งที่พระเจ้าทรง ให้ให้มีนั่นก็คือสายน้ำลำธารหรือน้ำตกที่ไหลลงมาจากยอดเขา อันนั้นก็คือเป็นสิ่งที่พระเจ้าเขาทรงเมตตาให้มีน้ำ ไหลแล้วก็ไหลชั่วนาตาปีไหลลงมา และถ้าไม่มีสิ่งนี้น้ำตรงนี้ก็จะไหลลงไปเรื่อยๆแล้วก็หายแล้วก็ไปใช้ในการเพาะพืชเพาะปลูกต่างๆแต่สิ่งที่มนุษย์ได้สร้างขึ้นนั้นใช้สติปัญญาสร้างขึ้นผนวกกับ สิ่งที่พระเจ้าได้เคยสร้างเอาไว้
ธรรมชาติที่อยู่รอบกายมนุษย์นั้นนับเป็นความเมตตากรุณาที่อัลลอฮ์มีต่อปวงบ่าวของพระองค์ บางคนอาจเพียงมองด้วยสายตาชื่นชมในความสวยงาม บ้างก็ตื่นตะลึงในเดชานุภาพของผู้ทรงสร้าง และอีกหลายคน ก็นำความเมตตาเหล่านี้ที่พระองค์มอบให้มาใช้ประโยชน์เป็นปัจจัยอย่างชีพ ความเมตตาของอัลลอฮ์จะถูกจัดสรรจัดการอย่างไร ก็ขึ้นอยู่กับสติปัญญาของมนุษย์ผู้นั้น ซึ่งที่สุดแล้ว สิ่งที่มนุษย์มิอาจลืมได้ ก็คือการสรรเสริญและขอบคุณพระองค์
واختلاف الليل والنهار وما أنزل الله من السماء من رزق فأحيا به الأرض بعد موتها وتصريف الرياح آيات لقوم يعقلون.
และการสับเปลี่ยนของกลางคืนและกลางวัน และสิ่งที่อัลลอฮ์ทรงหลั่งลงมาจากฟากฟ้า เพื่อเป็นปัจจัยยังชีพนั้น พระองค์ทรงให้แผ่นดินมีชีวิตชีวา โดยน้ำฝน หลังจากการแห้งแล้งของมัน และการเปลี่ยนทิศทางเดินของลมย่อมเป็นสัญญาณหลากหลายสำหรับหมู่ชนผู้ใช้สติปัญญา สัปดาห์หน้ารายการท่องไปบนหน้าแผ่นดินยังคงพาไปพินิจพิจารณาหลากสรรพสิ่งที่อัลลอฮ์สรรสร้างเหมือนเดิมครับ ช่วงแรกช่วงท่องไปบนผืนน้ำจะพาไปชมเรื่องราวของคนบนผืนน้ำ ผู้รับบทบาทเป็นผู้นำในชุมชนวะกัฟ ต่อด้วยท่องไปในโลกของเด็กกับสามพี่น้องที่คราวนี้พวกเขาจะทำภารกิจในป่าสนกันบ้าง อย่างสนุกและวุ่นวายเหมือนเดิมครับ และปิดท้ายด้วยการท่องไปบนหน้าแผ่นดินกับการพาไปสัมผัสแง่มุมธรรมชาติต้นไม้หลากหลายชนิด ที่อุทยานแห่งชาติภูหินร่องกล้า
كل من عليها فان ويبقى وجه ربك ذو الجلال والإكرام.
อัสสลามุอะลัยกุมวะเราะห์มะตุลลอฮ์วะบะเราะกาตุฮ์กลับมาที่ช่วงสุดท้ายของรายการของเราในวันนี้ครับและแน่นอนวันนี้ผมอยู่กับบังยามาน
ครับ
ที่ร้านหนองจอกอควาเรียม
ครับ
ซึ่งก็มีสิ่งดีๆที่จะมานำเสนอให้กับท่านผู้ชมนะครับ
ครับ
วันนี้เรามีอะไรมานำเสนอครับ
ก็เป็นมอเตอร์ไซค์นะครับ เครื่องเรือหรือว่าเครื่องยนต์ขนาดเล็กสำหรับเข้าหมายตกปลาครับผม
ครับ
ครับยี่ห้อ Power นะครับ ตัวนี้ก็อยู่ที่
อืม
ห้าสิบสี่ แรงนะครับผม
อืม
ครับ ห้าสิบสี่ ปอนด์เองครับแล้วก็ตัวนี้ก็มีอ่าห้าเกียร์เดินหน้านะครับ
ครับ
แล้วก็สองเกียร์ถอยหลัง
อืม
แล้วก็มีอ่าไฟบอกกำลังกำลังแบตเตอรี่ด้วยครับ
ครับ
สำหรับรู้ว่ากำลังแบตเตอรี่อ่าเหลือเท่าไหร่นะครับผมจะได้จะได้สำรองแล้วก็เข้าเข้าฝั่งได้ครับผม
อืม ครับ ครับตัวนี้เรานำเสนอที่ราคาเท่าไหร่
สำหรับตัวนี้ก็ลดราคาให้สำหรับลูกค้าทีวี YATEEM นะครับก็ลดราคาพิเศษเลยอยู่ที่
อืม
ห้าพันเจ็ดร้อย บาทครับตัวนี้
อืม ห้าพันเจ็ดร้อย บาทเท่านั้นนะครับ
ครับผม
ถ้าหากว่าท่านผู้ชมท่านใดสนใจนะครับโทรมาที่หมายเลขอะไรครับ
ครับ ศูนย์ สอง เก้า แปด แปด สาม ศูนย์ สี่ เจ็ด ครับ
อืมหรือว่า
หรือว่าดับเบิลยู ดับเบิลยู ดับเบิลยู muangpla ดอท คอม ครับ
อ่าโอเคนะครับอย่าลืมติดต่อกันมานะครับถ้าหากว่าท่านใดสนใจรับรองว่ามีประโยชน์แน่นอนนะครับ
ครับผม ครับผม
วันนี้เราสองคนก็หมดเวลาลงแล้วครับพบกันใหม่โอกาสหน้าวัสสลามุอะลัยกุมวะเราะห์มะตุลลอฮ์วะบะเราะกาตุฮ์
ครับวัสสลามุอะลัยกุมวะเราะห์มะตุลลอฮ์วะบะเราะกาตุฮ์
الحمد لله الحمد لله الحمد لله الحمد لله.